สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็ จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างแอปพลิเคชัน แบบ No Code นะครับด้วย Bubble.io ในวิดีโอนี้เราจะสอน ตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวกับการสร้าง Database หรือใน Bubble เราจะเรียกว่า Data Type นะครับ เพื่อจัดเก็บข้อมูลผู้ใช้และการแสดงผลข้อมูล อย่างสวยงามและก็มีประสิทธิภาพ เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่า Repeating Group Element เข้ามานะครับ ก็ไม่ว่า คุณจะเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยเขียนโค้ดมาก่อน หรือเขียนโค้ดไม่เป็นเลย แล้วก็ หรืออาจจะไม่มีประสบการณ์ในการพัฒนาแอป วิดีโอนี้ก็จะช่วยให้คุณเข้าใจ และก็ใช้งาน Bubble.io ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ที่เมนู เราจะเห็นว่ามี Create an App อยู่นะครับ ให้เรา ทำการคลิก Create an App ขึ้นมานะฮะ เพื่อ สร้างโปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็ลอง ตั้งชื่อ โปรเจกต์ของเราดู อันนี้ผมใช้ชื่อเป็น User Management นะครับ เป็นชื่อเว็บแอปของเรานะครับ แล้วก็ Get Start กดเข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า แต่ละแพ็กเกจอันนี้เขาให้เริ่มใช้ทดลองใช้ 14 วัน นะครับ แล้วก็เราใช้ของฟรีได้นะครับ ปัจจุบัน Bubble ก็มีแบบ ฟรีด้วย แต่ก็จะมีจำกัด Data นะครับ จำกัดตัว Workload Unit นะต่างๆคลิก Start with Basic Feature นะครับ เพื่อที่ทำการสร้างแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมา รอสักครู่ครับ เราก็ได้หน้าตา ในการสร้างขึ้นมา อันนี้ก็คือชื่อ User Management นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกคำว่า Skip Application Assistant คือเราไม่ต้องการตัวช่วยในการที่จะสร้างแอปนะฮะ อันนี้เรา จะสาธิตให้ดูเป็นขั้นเป็นตอน เดี๋ยวเราลอง มาคลิกดูนะฮะที่ Preview เราจะเห็นว่ามีหน้าเปล่าๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างอะไร ในพื้นที่ ที่เป็น ดีไซน์นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีแถบ ข้างล่างนะเห็นว่ามี step by step อันนี้เป็นการที่เราเรียกว่าให้มันโชว์ workflow นะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มนี้ทำแบบนี้มันจะไปที่ไหนต่อนะฮะเราสามารถดู step เป็นทีละ step ได้นะครับ ให้เว็บมันค่อยๆ run และข้างบนนี่ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของ เวลามีอัปเดตใหม่ๆในเว็บนะครับ หรือเราการทำการแก้ไขข้อมูล ที่กระทำบนหน้าที่เป็นดีไซน์เนี่ย หรือเพิ่มข้อมูลเข้าไป มันจะมีหน้า pop up ขึ้นมาแบบนี้ให้เรากด refresh ทุกครั้งนะครับ ที่แถบเมนูด้านข้างเราจะเห็นมี Design Workflow Data Style นะครับ โดยเฉพาะตัว Style เนี่ยเอาไว้เซต นะครับ พวกสี พวกฟอนต์นะฮะ หรือว่าพวก Layout ต่างๆนะครับ กำหนดขอบนะเพื่อให้เวลาเราเปลี่ยน ข้อมูลที่จุดหนึ่งนะครับ โดยการที่เลือกที่ตัว Style เวลาเราสร้างอย่างเช่นพวก drop down นะครับ ไว้หลายๆหลายๆหน้าหลายๆส่วน นะฮะหรือหลายๆคอนเทนเนอร์หลายๆกลุ่ม ในหนึ่งหน้าเราแก้ที่เดียวนะครับ แก้ที่ standard drop down ตรงนี้นะครับ ปรับสีปรับฟอนต์มันก็จะแก้ไขให้ทุกๆอันนะครับ นี่เป็น Database นะครับ ในส่วนของ Database เนี่ย อันนี้ผมลอง Database User จะเป็น Auto นะครับ เป็นค่า default ที่มีมาให้และมีแค่อีเมล เราสามารถเพิ่ม field อื่นๆเข้าไปโดย create a new field ตรงนี้นะครับ โดย ผมจะทำการเพิ่ม field ที่เป็นชื่อ เราจะสามารถใช้พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้เราใส่ชื่อเข้าไปนะครับ มีเป็น text นะฮะ มีเขาเรียก field type นะครับ จะต้องเป็น text นะครับ มี number มี numeric range มี date นะครับ date range yes no นะครับแล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ได้ อัปโหลดรูปภาพได้ หรือมี geolocation นะครับ หรือ geographic address ก็คือพวก Google Map นะฮะ สามารถบันทึกได้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการที่จะ search หา location ในภายหลังนะครับ นี่คือประเภทของ field ที่เขามีให้นะครับ ก็ สำหรับชื่อผมใช้เป็น text นะครับ แล้วก็กด create เข้าไป แล้วก็จะสร้าง field อื่นๆ ให้ครบนะครับ อันนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ อันที่ 2 เป็นนามสกุลนะครับ มีเป็น text เช่นเดียวกันนะครับ วันเกิดจะมีประเภทเป็นเดทนะครับ ได้ทั้งวัน เดือนปีแล้วก็เวลานะครับ ตรง this field is list multiple entry เนี่ยก็คือ ใน1 field ถ้าเราต้องการมีข้อมูลมากกว่า 1 ชุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน field ที่เป็นประเภทของ user เราอาจจะใส่ ข้อมูลเข้าไปได้ทั้งเป็น admin super admin ประเภท user นะครับ ประเภทที่เป็นผู้ซื้อผู้ขายได้เพียงแค่ติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ที่นี้เราไม่ใช้นะครับ เราไป create เลยนะครับ แล้วก็ สร้างนะฮะตัว field อื่นๆต่อนะครับ อันนี้รูปโปรไฟล์เนาะเราก็ต้องเลือก type ให้มันเป็น image นะครับ อันนี้จะเป็นการสร้างอีก field นะครับได้รับการยืนยันแล้วตัวตนแล้วนะครับ ให้มีประเภทของ field เป็น yes no นะครับว่าได้รับการยืนยันตัวตนของ user คนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปทำการตั้งค่า default ให้เป็น no นะครับคือถ้า ไม่มีการแก้ไขก็ยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาที่ Data นะครับ แล้วก็มาที่ App Data Tab นะฮะ ลองสร้าง User ใหม่ขึ้นมาสักคนหนึ่งก่อน นะครับ เพื่อ เดี๋ยวเราจะมาเซตให้โชว์ คนนะครับ รายชื่อ ของคน อันนี้ก็พิมพ์ใส่ชื่อใส่นามสกุลเข้าไปก่อนนะครับ เซตวันเกิดนะครับ ใน Data Type ที่เป็น field วันเกิดที่เป็น date นะฮะ มันจะขึ้นต้นด้วยเดือนก่อนนะครับ month day แล้วก็ค่อย year นะครับ เราจะปรับ format ไม่ได้ ถ้าจะปรับต้องไปปรับตอนแสดงผลนะครับ ใน หน้าจอดีไซน์ หรือเรา นอกจากแสดงผลแล้วการ Input เข้าไปนะครับ ก็ค่อยไปปรับเอาที่หน้าจอในการดีไซน์ แต่ถ้าเรา Input ข้อมูลเข้าไปตรงๆจากหลังบ้านต้องเริ่มจากเดือนก่อนแล้วมาวัน แล้วก็มาใส่ปีนะครับ ส่วนชั่วโมงนะครับก็ เราในเข้าทางหลังบ้านเนี่ยจะต้องเป็น AM PM เท่านั้นนะครับ ต้องเป็น AM PM เท่านั้น ส่วนตรง slug เนี่ยนะฮะความหมายก็คือเป็น ถ้าเราใส่เข้าไปนะฮะจะต้องไม่มี ตัวเว้นวรรคนะครับต้อง ถ้าจะเว้นวรรคต้องมี hyphen หรือขีดตรงกลางนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็คือเวอร์ชันและขีดตรงกลาง test อันนี้จะส่งผลต่อ SEO นะครับ slug เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้ในการที่จะทำให้ Search Engine นะฮะ Optimization ของเราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อไปก็เพิ่มรูปโปรไฟล์นะครับ หลายคนนะครับอาจจะ ไม่เห็นข้อมูลนะฮะ ที่อยู่ในหน้าต่างตาราง Data Type ที่ App Data นะครับ ให้ทำการ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ ข้อมูลที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเนี่ยแสดงออกมา อันนี้จะเป็นเฉพาะตอนใส่ข้อมูลจาก หลังบ้านเท่านั้นนะครับ ต้อง refresh หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นหน้าบ้านระบบมันจะใส่ข้อมูลให้โดยจะโชว์ออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าหลังบ้านนั้นใช้ JavaScript นะในการ AI จะใช้ JavaScript นะในการทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ มันจะอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่ง refresh อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็มาดูที่ดีไซน์นะครับ เราเลือก ตัว Visual Element ที่ชื่อว่า Repeating Group อยู่ภายใต้ Container นะครับ สร้าง Repeating Group ขึ้นมานะครับ ในการที่จะ list รายชื่อ row ตรงนี้นะครับ บรรทัด อันนี้คอลัมน์นะครับ เป็นแถวนะฮะเราเอา 1 แถว แต่เรามีเลือกสัก5 row แล้วกันนะครับ 5 แถว นะครับแล้วก็ขยาย Repeating Group ออกมาหน่อยนะครับ เรามาเลือกที่ text นะครับ เอา text เข้ามาใส่นะครับ ตรง text ตรงนี้มันจะขึ้น auto ว่า edit me นะครับ แล้วก็ให้ สามารถที่จะแก้ไขได้เราจะไปแก้ไขชื่อ Repeating Group ก่อนนะครับ ใช้ชื่อว่า Repeating Group user นะครับ ประเภทของ type of content นะครับคือประเภทของ Data Type หรือ Database นะครับ เราก็ต้องเลือกเป็น user นะครับ ตรง Data Type นะครับ ให้เรา เลือก do a search for นะครับ ในการที่จะ ดึงฐานข้อมูลมาใช้นะครับ เราเลือก user ตัว add a new constraint ตรงนี้นะครับ เรา ใส่เพื่อกรองนะครับ ว่าเราอาจจะเอา จากอีเมลนี้วันเกิดนี้นะครับ หรือได้รับการยืนยันตัวตนเป็น yes แล้วนะครับ แต่ที่นี้เรายังไม่ใช้นะฮะขั้นตอนนั้น แต่เราจะมาเรียงลำดับก่อน เลือกจาก create date นะครับ เอาจากวันล่าสุดก็คือ descending เป็น yes นะครับ คลิกปิดนะฮะ เราก็จะได้ data source แล้วนะครับ ส่วน text เมื่อกี้นี้นะครับ เราก็อยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ text เราก็คลิกเลือก current cell user และหลังจากนั้นนะครับก็มาเลือก ต่อ user นะครับคือชื่อนะครับ แล้วก็เคาะเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ เลือก current cell user ตามด้วยนามสกุลนะครับ แล้วลองมา refresh ดูนะครับ อ้าวทำไมไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าในเรื่องของ ตัว Bubble นะครับ มีการ protect privacy เอาไว้นะครับ ว่าจะต้องเป็นเจ้าของ หรือเจ้าของชื่อนั้นๆ เจ้าของ ตัว หมายถึงว่าเราล็อกอินเข้ามา เราก็จะสามารถเห็นเฉพาะของเราเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราเป็นแอดมินหรือ super admin ที่ต้องการเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ต้องเข้าไปเซตที่ privacy data นะครับ ก็เข้าไปในส่วนของ data ตรงนี้นะฮะ แล้วไป คลิกคำว่า privacy จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ นี่แปลว่าอะไร แปลว่า user จะเห็นเฉพาะของตัวเอง เท่านั้นคือ current user ก็คือตัวเราเอง คนอื่นเราจะไม่เห็นทำอะไรไม่ได้ ต้องมานั่งเซตกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีในการที่จะตั้งค่า add ตัว privacy เข้าไป อันนี้เราต้องตั้งชื่อ rule name นะครับ คือชื่อของ ที่เราจะให้ เป็นตัว privacy นะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่า user admin rules นะครับ create ขึ้นมานะครับ เป็นกฎหมายคลิกเลือก current user นะครับ เมื่อ current user เราไม่มี role นะครับ จริงๆต้องว่าเราจะ ต้องเป็นบทบาทของ current user ที่เป็น admin เท่านั้นถึงจะเห็นข้อมูลทั้งหมดได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำการเพิ่ม Data Type นะครับ เพิ่ม field นะครับที่เป็น role ขึ้นมาก่อน นะครับ ก็ ตั้งชื่อนะครับว่าเป็น role หรือบทบาทนะครับ เลือก field type ให้มันเป็น text ในที่นี้เลือกก่อนนะครับ create มาที่ app data นะครับ แก้ไข ตัว role นะครับ ปรับ role ใหม่ พิมพ์คำว่าเป็น admin นะครับ แล้วก็กด save บันทึกนะฮะ ครับ กลับมาที่ privacy นะครับ ผมขออนุญาต เปลี่ยนชื่อ name เป็น edit user rule นะครับ rule name นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ จากเมื่อกี้ add นะครับ แล้วก็เลือก current user role เป็น admin แล้วฮะ แล้วก็ทำการ ติ๊กที่ everyone else นะครับ ให้เห็นได้นะครับ แล้วก็ลบไอตัว current role ออกไป ทีนี้มาดูที่ App Data นี่ผมใส่ ข้อมูล user เข้าไปเพิ่มนะครับ ใส่เพิ่มเพื่อลองดูว่า มันจะแสดงผลออกมา ได้อย่างไรนะครับ อันนี้ Auto Binding Allow Auto Binding ก็คือการ ยอมให้มีการ Save Auto นะฮะ ไม่ต้องเพิ่มปุ่ม บันทึกข้อมูลนะครับ เพราะถ้าติ๊กตรงนี้ปุ๊บมันก็คือจะเป็นการ Save Auto เลย ซึ่งจะเป็นขั้น Advanced หน่อยนะครับ ยังไม่กล่าวถึงในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ everyone else ตรงนี้ default permission ก็ให้ติ๊ก view all field ไว้ด้วยนะครับ กลับมาที่หน้าดีไซน์นะฮะ ตรง text เราใส่ current sale user ที่เป็นชื่อ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยนามสกุล ทีนี้มันยาวไปนะฮะ ก็ตรงช่องที่เขียนว่า canvas placeholder นะครับ สามารถทำให้มันสั้นลงได้นะครับ เราตั้งชื่อให้ใหม่นะครับ ว่าชื่อและนามสกุลจะได้สั้นมีเนื้อที่พอ นะครับ ให้ โชว์หรือแสดง field อื่นๆด้วย นะครับ เราสามารถลากเทคมาวางที่นี่เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะพิมพ์ แล้วก็เลือกนะฮะ field เพื่อให้แสดงเพิ่มนอกเหนือจากชื่อและก็นามสกุล เราสามารถขยับเลื่อนนะฮะให้ไปอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง หรืออาจจะไปคลิกที่ layout นะครับ เลือก next นะครับ มันก็จะ เลื่อนไปถัดไป previous ก็ก่อนหน้าหรือ make first ก็จะเป็นให้ไปอยู่นะครับ ที่หัวแถวนะครับ อันนี้เลือกที่ field ต่อไปนะฮะเป็น เราก็เลือกไปที่ เอารูปโปรไฟล์ไม่ได้นะครับโทษทีนะฮะ รูปโปรไฟล์ ต้อง ไม่ใช่เป็น text นะครับ ต้องเป็นรูปนะเอาใหม่ แล้วเลือกเป็นเบอร์โทรศัพท์ นะครับ ที่นี่เลือกวันเกิดดีกว่านะครับ แล้วก็ตั้ง format นะครับของวันที่มีเยอะแยะหมดเลย ผมเลือก custom นะ แล้ว custom format เราไปแก้ นะครับ ลบออกก่อน แก้เป็นวัน slash เดือน slash ปี นะครับ แล้วก็ ใส่จุดเป็นวรรคนะฮะ ใส่เป็น ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมง เกิดเวลาเท่าไหร่ ต้องใช้ h ตัวใหญ่ แต่นาทีต้องเป็น m ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า m ตัวเล็กนั้นถูกแทนด้วยเดือนไปแล้วนะครับ ถ้าจะเอาวินาทีก็เป็น ss นะครับ แต่ทีนี้ ไม่เอาวินาทีนะครับ เอาสุดแค่นาทีพอนะฮะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มปิดนะฮะ ก็จะได้ตรงนี้ก็เขียนว่าเป็นวันเกิดนะครับที่ canvas placeholder รูป อันนี้คือการสร้างรูปละ ก็มาตรง dynamic image นะครับ มาเลือก current sale user นะครับ เลือกที่รูปโปรไฟล์ นะครับ ตรง layout นะครับ มาปรับรูปให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้เป็นขนาด 32 พิกเซล แล้วก็ keep ratio 1 ต่อ 1 มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราลอง refresh ดู มาละรูปมาละนะครับ ชื่อนามสกุลวันเกิดแล้วก็รูป ทีนี้ตรง รูปเราอยากให้เป็นวงกลมแทนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ เราก็ต้องตั้งค่า roundness เป็น100มันเลือกได้แค่20นะแล้วก็พิมพ์100เข้าไป มันก็จะเป็นวงกลมๆละเดี๋ยวจะดูพอดี background รูปมันเป็นสีขาวเนาะแต่จะเห็นความโค้งของมันละนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเรียงตามคอลัมน์เราอยากให้เรียงตามแถวนะเป็น row มากกว่าที่จะเป็นคอลัมน์เราก็ต้องเลือกให้เป็น row เห็นไหมครับ ก็จะได้ row ขึ้นมาแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็ เอารูปไปอยู่ข้างหน้าแทนนะครับ เราจะเห็นว่ามันติดกันเป็นพืดเลย นะฮะ มันไม่สวยงามนะครับก็ต้องมีการเว้นช่องไฟมี gap หน่อย ระหว่างรูปชื่อและนามสกุลแล้วก็วันเกิดนะฮะ เราก็จะต้องไปสร้างกรุ๊ปนะฮะเป็นคอนเทนเนอร์เอากรุ๊ปมาวางไว้ นะครับแล้วก็ปรับขนาดของกรุ๊ปเนี่ยให้อยู่ใน ตัว ใน Repeating Group เรามีวิธีหนึ่งนะฮะเลือกทั้งหมดเราก็มาเลือกที่ Group Element ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือก Row Container เพราะเป็นแนวนอนเนาะ เห็นไหมฮะก็จะถูกจัดกลุ่มเข้าไปข้างในละ แต่มันเรียงกันยังไม่สวยนะครับเราต้องการให้กรุ๊ปเนี่ยมันชิดขอบนะครับทางด้านขวา จะทำยังไงนะครับเราก็มาเลือกที่ Layout เหมือนเดิมนะ ที่กรุ๊ปตรงนี้เราติ๊กเอา140เนี่ยนะครับ เราเอา ให้เหลือ0นะครับตั้งค่าเป็น0แล้วก็คลิกเอา fit width to content ออก มันก็จะ ขยายนะครับให้เต็มพื้นที่ repeating group ละนะครับ ทีนี้ความสูงเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับเราต้องมานั่งปรับความสูง ในการที่จะเซตให้มันแสดงได้ก็คือต้องปรับ140เป็น0เช่นเดียวกัน ก็จะฟิตละส่วนด้านในเราก็ไป ตั้งค่า gap นะฮะที่ apply gap spacing between element นะครับ ตรงกลุ่มนี้นะฮะก็จะมี apply gap spacing between element ตรงนี้นะครับไปติ๊กถูกนะครับ แล้วตั้ง gap นะครับ row ก็คือ ในแต่ละแถวนะครับให้มี gap กี่พิกเซล 20 นะครับคอลัมน์ gap นะฮะแต่ละคอลัมน์ให้มันห่างกัน เท่าไหร่นะครับนี่ตั้ง 20 เห็นไหมครับมันก็จะห่าง มีช่องไฟละนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ เริ่ม จัดเป็น row ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้น ก็มา ดูในเรื่องของ การตั้งค่า padding กับ margin นะครับ margin คือด้าน top ด้านบนเห็นไหมฮะ มันก็จะมี space ด้านบน แต่เราไม่ต้องการนะ เราต้องการ ตัวที่เป็น padding มากกว่านะครับ ก็มาเซตที่ padding ไว้ ลองเซตไว้ที่ 5 นะครับ 5 px นะครับ ทั้ง top bottom left แล้วก็ right นะ มันก็จะมี ช่องว่างรอบๆละนะครับ padding เราลองมา refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันลงมาแล้ว แต่ว่า อาจจะยังไม่พอนะครับ ลองดูสัก 10 แล้วกัน ตั้ง background ไว้หน่อยนะครับ background ก็อาจจะให้เป็นสีเทาอ่อนๆนิดๆนะครับ เราลอง refresh ดู โอเค เราจะเห็นละ มี gap ทั้ง 4 ด้าน เขาเรียกว่า padding นะครับ หลังจากนั้นไปลองดูว่าถ้าเราจะเอาเมาส์ไป hover หรือไปชี้เนี่ย ให้มันเปลี่ยนสีได้นะฮะ แล้วก็เลือก condition when เป็นเงื่อนไขนะฮะ เมื่อกลุ่มนี้นะฮะ this group ถูก hover is hover นะฮะ ให้ทำอะไรต่อก็มา ทำเรื่องของ color นะครับ background color จากสีนี้อาจจะลองดูเป็นสักสีเขียวก็ได้นะครับ พอมาไปชี้เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวละ แต่รอบๆกรอบมันอาจจะยังปรับแต่งได้อีกหน่อยนะฮะ มันเหลี่ยมเนาะ ก็จะให้มันเป็น โค้งหน่อยนะครับ อยู่ที่ roundness นะครับ ก็ประมาณ 5 นะครับ ทั้ง 4 มุมเลย นะครับ ก็จะสวยละนะฮะ มันจะโค้ง 4 มุม ทีนี้ต้องดูการจัดระเบียบด้วยนะครับว่ามันควรจะอยู่กึ่งกลางเนาะ พอเราจัดระเบียบกึ่งกลางปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่ามัน ชื่อนามสกุลเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับจัด มันเกิดอยู่ตรงกลางรูปอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดแกลบขึ้นเห็นไหมครับ แกลบที่จะเกิดขึ้น มันจะไม่สวยงามลองพรีวิวดู เห็นไหมฮะมันมี gap ข้างบนอยู่ มันก็ต้องบีบนะครับ Repeating Group ให้ชนขอบของกลุ่มที่เป็นสีขาวในแต่ละ row นะครับในกลุ่ม user นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือมาที่ Repeating Group นะฮะแล้วตรงนี้มันเป็น row เนาะเราต้องไป set up ใหม่นะครับ set up ที่ไหนนะครับ ไปดูที่ index เลยที่หน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะว่าจะทำยังไงให้มันบีบได้นะ มันจะเป็น fix อยู่นะครับ ก็ต้องแสดงว่าที่หน้า index นั้นมันเป็น fix นะฮะ เราก็ปรับ fix เนี่ยให้เป็น row หรือเป็นคอลัมน์นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะถ้ามันเป็น fix เนี่ย มันก็จะไม่ responsive นะฮะ มันจะถูกย่อบีบลงไปมันไม่สวยนะครับ มันเราใช้จากอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตเนี่ย มันควรจะไม่ได้ต้องตั้งค่าเป็น fix นะฮะ ก็ควรจะเป็น row หรือไม่ก็คอลัมน์ในที่นี้เราลองเลือกที่คอลัมน์ดูนะครับ พอเลือกที่คอลัมน์ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องจัดหน้าของ Repeating Group ใหม่ให้มันอยู่ตรง center ตรงกลางนะครับ คลิกที่ Container Alignment เสร็จแล้วก็มาที่คอลัมน์ฮะให้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็นะฮะเซตตรง horizontal alignment ให้มันอยู่ตรงกลาง สวยงามเลยแต่จะทำให้ Repeating Group บีบให้ชิดมุมนะครับ ก็ต้องมาตั้งค่านะครับที่ตัวของ Repeating Group นะครับ set up ตัว min height นะฮะ ปัญหาคือความสูงก็ให้มันเป็น0ซะ0พิกเซลมันจะได้แนบชิดเลยเห็นไหมครับ สวยงามที่นี่เราลอง refresh ใหม่ดูนะครับ นี่เราก็จะเจอละนะครับว่ามี row แต่นี่มีแค่ผมให้โชว์แค่คนเดียวนะฮะ อันนี้แสดงให้เห็นแค่คนเดียว ถ้ามี 10 คนนะมันก็จะโชว์ขึ้นมานะฮะ10 row